สวัสดีทุกคนครับผมปุ้ยเพื่อนกีตาร์นะครับพบกันอีกแล้วเช่นเคยขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องที่คุยทุกเรื่องราวของการเล่นกีตาร์ของนักกีตาร์มือใหม่นะครับไม่อยากพลาดข้อแนะนำดีๆในการฝึกฝนการเริ่มต้นฝึกกีตาร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งช่องนี้ไปเลยนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงขนาดของมือนะครับทุกคนขนาดของของมือซ้ายแล้วกันนะ อ่าถ้ามันมันก็คงเท่ากันนะทั้งซ้ายทั้งขวาเอ่อทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่ามือเล็กมือใหญ่จะเล่นได้หรือเล่นไม่ได้อะไรยังไงกันบ้างเนี่ยคนที่บอกว่ามือเล็กเกินไปก็ผมคงเล่นกีตาร์ไม่ได้หรอกเพราะว่านิ้วมันคงไม่มีแรงนิ้วมันคงกดสายไม่ได้คงคง กางนิ้วไม่พอคนที่มือใหญ่ก็บอกว่าโอ้นิ้วผมใหญ่ผมเวลาผมกดสายไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปโดนสายนั้นสายนี้ที่มัน ไม่พึงประสงค์ไปผมไม่กดสายหนึ่งปุ๊บแต่ด้วยความที่นิ้วผมมันใหญ่เนี่ย นิ้วมันก็จะไปโดนสายสองบ้างอะไรทำนองนั้นนะครับคือ อาจจะเป็นคำบ่นที่ผมได้ได้ฟังมาเนิ่นนานหลายปีแล้วแต่ทุกคนนะผมบอกอะไรไว้อย่างหนึ่งนะครับขอพูดถึงในกรณีของคนมือใหญ่ก่อนดีกว่า คนมือใหญ่เนี่ยไอ้ปัญหาที่เราว่าเนี่ยมันมีอยู่ไหมผมมองว่ามันไม่ได้มีอยู่จริงเลย นะฮะ คือกีตาร์ที่ถูกสร้างขึ้นแล้วมีขายทั่วโลกเนี่ยทุกคนมันเป็นไซส์มาตรฐานไซส์เดียวกันทั้งหมด ไม่ใช่ว่าที่ยุโรปจะเป็นอีกไซส์หนึ่งที่อเมริกาอีกไซส์หนึ่งที่ญี่ปุ่นอีกไซส์หนึ่งที่ประเทศไทยอีกไซส์หนึ่งไม่ใช่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความกว้างของคอของ fingerboard นะครับขนาด fret อะไรยังไงก็แล้วแต่สเปคต่างๆนี่เหมือนกันหมด ดังนั้น ทุกคนสังเกตดูว่ามือฝรั่งเนี่ยอันนี้เห็นได้ชัดว่าใหญ่กว่ามือคนไทยเยอะแน่นอนอยู่แล้วแล้วทำไมฝรั่งเขาถึงเล่นแล้วมันไม่ติด นะฮะทุกคนทำไมเล่นแล้ว เอ่อ มันถึงสามารถที่จะลื่นไหล แสดงว่าเขาก็ต้องมีเคล็ดลับบางสิ่งบางอย่างข้อแรก ข้อสองคือแสดงว่าไอ้ตัวเราที่มันมีปัญหาอยู่เนี่ยเราทำบางสิ่งบางอย่างไม่ถูกนะฮะทุกคนว่ามือผมใหญ่ไหมฮะ บางคนบอกว่าใหญ่นะครับถ้าเวลาไปจับอยู่บนคอกีตาร์ทุกคนดูดูมือผมดีๆนะฮะเหมือนเหมือนใหญ่ไหม มันเหมือนจะใหญ่ใช่ไหมฮะ แล้วทำไมผมถึงไม่โดนก็เพราะว่า เอ่อหนึ่งละการกดสายที่จะทำให้มันมันไม่โดนสายอื่นหรือว่าโน้ตที่มันไม่พึงประสงค์คือเราต้องพยายามกดให้มันโดนตรงกลางกลางนิ้วนะฮะทุกคน ตรงกลางนิ้วนะครับพยายามให้มันโดนตรงตรงกลาง อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราเราโดนริมริมแหละ แน่นอนว่ามันจะไปโดนสายอื่นแน่แน่ๆนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้ากดริมริมเนี่ยสายมันจะเข้าไปในซอกเล็บของเราอันนี้อันตรายผมถึงย้ำนักย้ำหนานะครับว่าให้ทุกคนเนี่ยพยายาม ใช้ พยายามตัดเล็บให้สั้นนะครับอย่าอย่าอย่าไว้เล็บเด็ดขาดเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยอาจจะเลือดตกยางออกได้นะในส่วนนั้น ทีนี้ ถ้าเกิดว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยมันจะไปโดนสายอื่นเนี่ยแต่ถ้าสายนั้นเราไม่ได้ดีด มันก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้มันเป็นกรณีของการเกาสายหรือว่าการโซโล่อันนี้จะจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้อย่างเช่นว่าเราจับคอร์ด G อย่างเงี้ยปั๊บปุ๊บเนี่ย แน่นอนนะครับว่าจับคอร์ด G ปุ๊บบางที นิ้วนิ้วกลางของผมเนี่ยมันไปโดนสายสี่ อาจจะเช็คได้ประมาณนี้ สายหกผ่านไม่บอด ห้าผ่านไม่บอด สายสี่บอดเห็นไหม อ่าผมไปโดนอยู่ด้วยความที่นิ้วผมอาจจะใหญ่แต่ตอนเกาสายนี่ผมไม่ได้เล่นสายสี่ผมจะเล่นเฉพาะสายห้ากับสายหกอย่างนี้มันเลยมันเลยไม่เกิดปัญหา เห็นไหมครับหรือในกรณีการโซโล่ การโซโล่อย่างเงี้ย สมมติว่าผมจะเล่นสายห้า fret ที่ห้าโน้ตตัวเนี้ย แต่นิ้วชี้ของผมเนี่ยมันพลาดไปโดนสายสี่สายสามได้เหมือนกัน เนี่ย เนี่ยมันก็ไม่เป็นไรเพราะผมไม่ได้เล่นมัน ใช่ไหมครับก็คือมันก็จะแยกได้สองกรณีแต่สิ่งที่เราจะต้องระวังหน่อยหนึ่งก็คือตอนจับคอร์ด ตอนจับคอร์ดเนี่ยเราเราจะต้องพยายามจับคอร์ดจับโน้ตไหนจุดไหนช่องไหน fret ไหนก็ต้องจับให้อยู่แบบนั้นนะฮะอ่าอย่างอย่างผมจับคอร์ด G อย่างเงี้ย จับคอร์ด G ปุ๊บถ้าเกิดว่านิ้วนางผมเนี่ย มันจับไม่ตรงก็คือมันโดนริมริมนะฮะแล้วมันพลาดไปโดนสายสองด้วยเนี่ย เนี่ยจับสายหนึ่ง เห็นไหม เนี่ยมันก็จะคอร์ดอาจจะมาไม่เต็มเท่าไหร่ ถ้าตีคอร์ดไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกาสายเมื่อไหร่เห็นเลย เห็นไหมนั่นก็หมายความว่าผม จับพลาดเองโดยการใช้ริม ผมไม่ได้ใช้ตรงกลางกลางนิ้ว ใช้กลางนิ้วเมื่อไหร่เนี่ยยังไงก็ไม่โดน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราตั้งนิ้วไว้ให้มันค่อนข้างที่จะเกือบจะตรงมันไม่ตรงหรอกฮะมันมันไม่ได้ตรงเป็นเก้าสิบองศาหรอกแต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเอานิ้วให้มันล้มเกินไปอย่างนี้ลักษณะนี้มันก็โดนสิฮะทุกคน เนี่ยถ้าเกิดเราจะต้องเล่นคอร์ดนะ เล่นคอร์ดเวลาตีคอร์ดเวลาอะไรเนี่ยจับแบบนี้ยังไงมันก็ไปโดนสายอื่นอยู่ดีแต่ถ้าคุณยกให้มันตั้งอย่างเงี้ยมันก็จะไม่โดน เห็นไหมฮะประมาณเนี้ยอ่ะลองดูดิสังเกตดูว่านิ้วผมมันมันมันค่อนข้างที่จะตั้งนะฮะ เห็นไหมครับแต่ถ้าผมเอานอนลงเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ยังไงมันก็โดนอ่ะจริงๆนอกจากว่าผมจะเล่นโซโล่นะผมถึงจะเอาเอานิ้วนอนเรียงกันได้ เห็นไหมฮะนี่ก็คือเป็นเป็นทริคเล็กๆนะครับที่ผมไม่อยากจะให้มือกีตาร์ เพื่อนๆน้องๆมือใหม่เนี่ย หาข้ออ้างให้กับตัวเองว่าโอ้โหพี่ผม นิ้วผมมันบานหมดแล้วผมเล่นไม่ได้หรอกมือผมมันใหญ่เกินอย่างเงี้ยเออ หรือแม้กระทั่งคนมือเล็กๆเนี่ย แบบว่าทำไมถึงจะเล่นไม่ได้เนี่ย ผมว่าคนมือเล็กๆเนี่ยได้เปรียบด้วยซ้ำนะครับก็คือหนึ่งเราจะไม่มีปัญหาว่าเราจะไปกดไปโดนสายอื่นไหม เออนะฮะลำพังแค่การจับคอร์ดเนี่ยมันไม่ได้ออกแรงในการเหยียดนิ้วกลางนิ้วมากมายหรอกนะแต่ไปอาจจะไปมีผลในตอนการโซโล่นะครับที่จะต้องใช้ ระยะห่างบางที ประมาณเนี้ย แต่มันก็มีวิธีนะครับทิ้งข้อมือลงเยอะๆแล้วก็สามารถที่จะเรียงนิ้วได้ง่ายนั่นก็คือเป็นในส่วนของการโซโล่นะครับแต่ถ้าพูดถึงการตีคอร์ดการเกาสายด้วยคอร์ดพื้นพื้นเนี่ยผมว่ามือเล็กๆนะอาจจะคล่องกว่ามือใหญ่ด้วยซ้ำหรือมือใหญ่เองก็ไม่ได้ว่าจะไปติดปัญหาอะไรมากมายเลยครับถ้าเกิดว่าใช้เทคนิควิธีที่ผมแนะนำแต่ก่อนอื่นคุณต้องเปลี่ยนความคิดให้ได้ซะก่อนนะฮะคุณต้องอย่าลืมว่ากีตาร์นะฝรั่งมันมือใหญ่ๆกว่าเราเยอะแยะนะทำไมมันถึงทำได้ทำไมมันถึงเล่นคล่องก็เพราะว่า เขาทำในสิ่งที่ผมแนะนำไปนั่นแหละในการออกแรงกดในการกะเกณฑ์ตำแหน่งในการที่จะวางนิ้ว ในการที่จะดีดของมือขวาอันไหนที่เราไม่ได้กดเราก็ไม่ดีดมันเท่านั้นเองมันก็จะไม่เป็นไรใช่ไหมครับโอเคนี่คือสิ่งดีๆที่นำมาฝากเพื่อนๆนักกีตาร์มือใหม่นะครับช่วงท้ายคลิปใครจะซื้อสายกีตาร์นะครับเป็นสายกีตาร์โปร่งมีเบอร์สิบ สิบเอ็ด สิบสองสั่งผมได้นะครับส่งของทุกวันแล้วก็ส่งฟรีสั่งชุดเดียวก็ส่งฟรีนะครับก็ในไลน์ผมตรงนี้ก็อยากได้เบอร์ไหนมาปรึกษามาสั่งกันได้นะครับชุดละหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบเบอร์สิบ สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองนะครับหรืออยากจะได้คอร์สเรียนกีตาร์ออนไลน์ไปฝึกกันที่บ้านนะครับแน่นอนคอร์สนี้ตอบโจทย์มือใหม่อยู่แล้วสามร้อยเก้าสิบบาทได้เรียนรู้เทคนิคตั้งแต่พื้นฐานเป็นศูนย์ไปจนถึงเทคนิคยากๆที่มืออาชีพเขาเล่นกันเนี่ยก็มีนะฮะสั่งซื้อสายกีตาร์สั่งซื้อคอร์สเรียนไลน์นี้ไลน์เดียวเท่านั้นนะครับทุกคน